ซูเปอร์ซัลโวทีเด็ด3คู่วันนี้ครับอยู่กับผมเสือซัลโวก่อนจะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเสือซัลโวด้วยครับเราจะมีวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกๆวันและผมฝากกลุ่มครอบครัวของเราครับเรามีกิจกรรมครับในกลุ่มเยอะแยะมากมายครับมีทั้งทีเด็ดฟุตบอลโครงการฟุตบอลบอลสดสูงแรกสูงหลังครับตัวเน้นตัววีครับรันตลอดตั้งแต่บอลคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายครับในทุกๆวันฝากไว้ด้วยครับบ้านเขียว @ss63 รับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับสำหรับซูเปอร์ซัลโวของผมวันนี้ครับผมยกมาให้พี่ๆครับ3คู่เด็ดวันนี้ครับ คู่ที่1ครับไปกันที่เวสต์แฮมครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมวูล์ฟแฮมป์ตันครับ คู่ที่2ครับมอนซ่าครับเปิดบ้านพบกับอูดิเนเซ่ครับคู่ที่3ครับเกตาเฟ่ครับเปิดบ้านพบกับเอสปันยอนครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลกันเลยครับมากันที่คู่ที่1ครับเวสต์แฮมเตรียมเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทีมวูล์ฟแฮมป์ตันครับโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับภายใต้คุมทีมของคูเลนโรเบตกีครับกำลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับเมื่อพ่ายมา2นัดติดต่อกันและคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวครับจาก5นัดหลังสุดของพวกเขาโดยเกมนัดล่าสุดครับก็บุกไปปราชัยให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับ 1-3 ครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้มี15แต้มจากการลงเล่นไป14นัดครับรั้งอันดับที่14ของตาราง ในส่วนของทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันครับ ของเทรนเนอร์ แกรี่โอนิลครับหลังจากที่คว้าชัยได้2นัดติดต่อกันพวกเขาก็กลับมาแพ้2นัดรวดเช่นกันครับโดยเกมนัดล่าสุดครับก็บุกไปพ่ายให้กับเอเวอร์ตันครับ 0-4 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับทำให้มีเพียง9แต้มครับจากการลงเล่นไป14นัด อยู่ในพื้นที่รองบ๊วยของตารางณเวลานี้ครับดูแล้วเกมนี้ทั้งคู่เนี่ยต่างก็โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ครับ เมื่อแพ้มา2นัดรวดด้วยกันทั้งคู่ครับทำให้เกมนี้ครับจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับต่อสถานการณ์ภายในทีมของพวกเขาขุนค้อนอาจจะมีภาษีของผู้ชนะมากกว่าครับจากการได้เล่นในถิ่นของตัวเองรวมไปถึงสถิติที่เจอกันครับยังคงเหนือกว่าดังนั้นครับหากเกมนี้พวกเขาจะขึ้นนำและรักษาสกอร์ไว้ได้ครับน่าจะเป็นเฉือนไปได้ในที่สุดครับผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ คู่ที่2ครับมอนซ่าครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมอูดินิเซ่ครับโดยเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าครับของกุนซืออเลสซานโดเนต้าครับยังไม่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่อย่างใดครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้ให้กับในเกมนัดล่าสุดครับซึ่งก็ทำให้ทีมก็ยังไม่ชนะมาแล้วครับ7เกมติดต่อกันในกับทุกรายการ ซึ่งก็ทำให้แพ้มาถึง4เกมกันเลยทีเดียวครับเจอกับอูดินิเซ่ครับที่ตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับหลังจากที่เกมที่แพ้กับ เจนัวครับคาบ้านตัวเองเนี่ยซึ่งก็ทำให้ทีมไม่ชนะมาแล้วครับเป็น5นัดติดต่อกันและเป็นการแพ้มาถึง4เกมกันเลยทีเดียวครับ ดูแล้วเกมนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างผีเน่าเจอโลงผุ เพราะอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับแม้ว่าเจ้าถิ่นเองอาจจะได้เปรียบท่ามกลางเสียงเชียร์ที่หนุนหลังไว้ แต่ในแง่ของชั้นบอลครับยังคงเป็นทีมเยือนที่ดีกว่าครับดังนั้น ถ้าให้เลือกครับเลือกผู้ชนะเนี่ยต้องมองไปที่ผู้มาเยือนครับที่มีโอกาสบุกทำแสบได้เหมือนกันครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ครับ มากันที่คู่ที่3ครับเกตาเฟ่เตรียมเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทีมเอสปันยอนครับโดยเจ้าบ้านเกตาเฟ่ครับถ้าเอาเฉพาะผลงานในลีกของพวกเขาล้วนๆครับก็แค่ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับจากการลงเล่นไป7เกมหลังสุดในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนครับรู้งานกันดีครับหลังจากที่อยู่ในสถานการณ์ที่หลังพินฝาแล้ว เพราะแพ้คู่แข่งมาแล้วเป็นว่าเล่นครับทำให้ดูแล้วเกมนี้เนี่ยเกตาเฟ่เสมอถึง5เกมจาก8เกมเหย้าในฤดูกาลนี้ครับโดยพวกเขาแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับและเสียประตูในบ้านเพียงแค่4ลูกในฤดูกาลปี 2024 ถึงปี 2025 ครับ ขณะที่เอสปันยอนครับแพ้รวด 5 นัดล่าสุดในเกมลีกนอกบ้านครับแต่เรามองว่าอาจจะสามารถคว้า1แต้มกลับมาได้ครับดูแล้วเกมนี้ครับขอมองไปที่ ทีมเยือนอย่างเอสปันยอนครับสรุป3คู่ครับคู่ที่1ครับไปกันที่เวสต์แฮมครับคู่ที่2ครับไปกันที่อูดิเนเซ่ครับคู่ที่3ครับไปกันที่เอสปันยอนครับฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆครับในทุกๆวัน สวัสดีครับ